The Legend of Futian ตอนที่ 1971 บุกเข้าไปในค่ายกล เย่ฟู่เทียนเหลือบมองผู้คนแต่ก่อนที่เขาจะพูดได้หลินชิวก็เดินขึ้นไปและกวาดสายตามองพวกเขาเมื่อไหร่ที่พวกเจ้าทุกคนต้องรับผิดชอบเรื่องหอสังเกตการหวังเซิน วันนี้เมื่อเหรินหวงเย่มาถึงหอสังเกตการหวังเซินเขาต้องถามทุกคนก่อนไหมว่าเขาสามารถเข้าไปได้หรือไม่พอวกเจ้าสามารถเป็นตัวแทนของทัศนคติของหอสังเกตการหวังเซินได้หรือไม่ คำพูดของหลินชิวทำให้ในตาของทุกคนหดตัวเล็กน้อยเขาวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาอย่างรุนแรงมาก ยังมีเรื่องของวังศักดิ์สิทธิ์เล่นแร่แปรธาตุเจ้าหลอกลวงเหรินหวงเย่หลังจากที่เขามาถึงเจ้าพูดยั่วยุและไม่เคารพเขาแต่ตอนนี้เมื่อจำเป็นเจ้าสนับสนุนเหรินหวงเย่ให้เข้าร่วมในสงครามเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครเจ้าเก่งกว่าจักรพรรดิเย่ในการเล่นแร่แปรธาตุหรือเจ้าแข็งแกร่งกว่าเขา หลินชิวกล่าวต่อในวันนั้นเจ้าพ่ายแพ้อย่างทั่วถึงเมื่อรู้ว่ากำลังของตนเองไม่ดีบัดนี้เจ้ากำลังหาคนรับผิดอยู่หรือ น้ำเสียงของเขาแผ่วเบาไม่มีความสุขหรือโกรธเคืองเขาดูสงบเป็นพิเศษอีกฝ่ายต้องการจะหักล้างแต่ได้ยินหลินชิวพูดต่อเลิกเหลวไหลได้แล้วรู้ไหมว่าทำไมจักรพรรดิเย่ถึงจากไปในสายตาของเหรินหวงเย่เจ้าเป็นเพียงกลุ่มคอนอไม่มีตัวตน เหรินหวงเย่ไม่สนใจการเล่นแร่แปรธาตุแต่เจ้าต้องการให้เขาลงมือทำและผลเป็นอย่างไรมันก็เหมือนกันในพระราชวังยุทธสวรรค์ในวันนั้น เหรินหวงของพระราชวังฉินเหอยั่วยุเขาเกิดอะไรขึ้นในตอนจบดังนั้นข้าเห็นว่าตอนนี้เจ้ายังไม่กลับใจดูเหมือนว่าเจ้ายังไม่ได้เรียนรู้บทเรียนของเจ้าเลย ผู้คนมองไปที่หลินชิวชุดคำนี้ปิดกั้นคำพูดของพวกเขากลับผู้ชายคนนี้ดูไม่เป็นคนเจ้าชู้แต่เขามีลิ้นที่เฉียบแหลม เย่ฟู่เทียนไม่สนใจที่จะอยู่กับพวกเขา หลังจากฟังคำพูดของหลินชิวคนรอบข้างก็รู้สึกไม่ชัดเจนว่าพวกเขาอาจเข้าใจเย่ฟู่เทียนผิด ความจริงก็คืออีกฝ่ายเอาแต่ยั่วยุและเขาขี้เกียจเกินกว่าจะติดต่อกับอีกฝ่ายก่อนจะจากไป หลินชิวไม่ว่าเจ้าจะฉลาดแค่ไหนเจ้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเขายุติความสัมพันธ์ของเขากับเราและหลีกเลี่ยงการต่อสู้คนที่แข็งแกร่งจากพระราชวังฉินเหอกล่าวอย่างเย็นชาเขาต้องการกำจัดเรื่องนั้นด้วยการพูดออกไปหรือไม่ หลีกเลี่ยงและไม่ต่อสู้งั้นหรือ เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นและกวาดสายตาไปที่บุคคลที่พูดดวงตาที่เมินเฉยนั้นเต็มไปด้วยความดูถูกขณะที่เขาเปิดปากของเขาเจ้าคู่ควรกับการต่อสู้ด้วยหรือ พูดจบเขาก็ขยับสายตาออกไปโดยไม่มองอีกฝ่ายแล้วเดินไปข้างหน้าหลินชิวในเมื่อเจ้าก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรมากมายทำไมต้องวุ่นวายกับคำพูดมากขึ้นและเปลืองพลังงานของเจ้า หลินชิวรู้ว่าเย่ฟู่เทียนแข็งแกร่งเพียงใดดังนั้นเขาจึงช่วยให้เขาคุยโวเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเขาจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าจากนั้นเขาก็จะดูว่าอีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเขาไม่ได้คาดหวังให้เย่ฟู่เทียนพูดคำที่หยิ่งงพยองเช่นนี้ครั้งนี้คงจะน่าสนใจไม่น้อย เหรินหวงเหล่านี้อาจจะอารมณ์เสียมากขึ้นในขณะนี้เขาเฝ้ารอมันมากขึ้นเรื่อยๆเย่ฟู่เทียนบอกเขาก่อนหน้านี้ว่าเหรินหวงผู้หยิ่งพยองที่ดินแดนทางเหนือเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่คู่ควร สายตาของทุกคนจากทุกทิศทุกทางจ้องมองมาที่เย่ฟู่เทียนผู้ชายคนนี้หยิ่งพยองถึงขีดสุด มีเหรินหวงมากมายที่นี่มหาอำนาจที่สำคัญของเมืองหวังตู่และบุคคลชั้นนำของทุกแคว้นมีอยู่เขายังพูดอย่างดุเดือดว่าพวกที่ยืนอยู่บนยอดแคว้นตงเสี่ยวเป็นกลุ่มคนปลุกระดม ในกรณีนี้ข้าตั้งตารอการแสดงครั้งต่อไปของเจ้าชายผู้แข็งแกร่งจากวังฉินเหอตอบอย่างเมินเฉยและผู้ฝึกตนจากทุกทิศทุกทางต่างก็มองที่เย่ฟู่เทียน เมื่อเขาเข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินพวกเขาจะสามารถรู้ความจริงได้หยิ่งผยองมากหากเขาไม่มีเรี่ยวแรงจริตงอเขาคงอยู่อย่างอนาถ คราวนี้เย่ฟู่เทียนทำให้ผู้คนจำนวนมากขุ่นเคือง ในทางเดียวเทพธิดาจักรพรรดิยี่ก็มองเย่ฟู่เทียนด้วยคิดว่าเย่ฟู่เทียนแตกต่างออกไปจริงๆในเมืองหวังตู่เธอยังได้เห็นผู้คนทุกประเภทและผู้ฝึกตนชั้นนำมากมายไม่มีใครเหมือนเย่ฟู่เทียนเผชิญหน้ากับผู้ฝึกตนระดับสูงจากทุกทิศทุกทางราวกับว่าเขาเป็นอิสระจากโลกความรู้สึกนั้นราวกับไม่มีใครสามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นหยางเฉียนแห่งพระวรชังทวัสวรรค์จือมู่ผู้สืบทอดตำหนักสวรรค์นักเล่นแร่แปรธาตุหรือเหรินหวงผู้ทรงพลังจากดินแดนทางเหนือเขาไม่เคยมองพวกเขาอย่างเหมาะสมเขาหยิ่งผยองมาก เธอยังตั้งตารออย่างมากว่าจักรพรรดิมนุษย์ระดับ4คนนี้จะแข็งแกร่งเพียงใดปล่อยให้เขาไม่สนใจทุกคนจากเมืองงอหวังตู่ ในเวลานั้นที่หอสังเกตการหวังเซินอันไกลโพ้นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่หลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าพวกเขามองตระงอผ่านความว่างเปล่ามองดูคนเหล่านี้ที่กำลังมาแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลกันแต่ก็ราวกับว่าพวกเขาอยู่ใกล้แค่เอื้อม เริ่มการก่อตัวใครบางคนที่อยู่เหนือสังกัดตาการหวังเซินกล่าวในทันทีโลกเปลี่ยนจากด้านนอกของหอสังเกตการหวังเซินเป็นด้านในที่ว่างนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายของเส้นทางอันยิ่งใหญ่และกลายเป็นความไม่ชัดเจน ด้านหน้าสามารถมองเห็นบันไดไปยังหอสังเกตการหวังเซินและพระราชวังได้ดูเหมือนพวกเขาจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่คนของเมืองหวังตูรู้ว่าพวกเขาดูเหมือนจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้นหากพวกเขาต้องการก้าวขึ้นบันไดและเข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินมันคงเป็นเรื่องยากที่จะทำในขณะนี้ขบวนการที่ยิ่งใหญ่ได้ปรากฏขึ้นในหอสังเกตการหวังเซินและมีเพียงผู้ที่บุกทะลวงผ่านตระกูลผู้ดูแลการต่อสู้อันยิ่งใหญ่นี้เท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติที่จะขึ้นไปที่หอสังเกตการหวังเซินและมีโอกาสฟังคำสั่งสอนของจักรพรรดิข้าวฟ่างนั่นเป็นกฎมาหลายปีแล้ว ผู้ที่แสวงหาเต๋าสามารถเข้าไปได้แล้วเสียงมาจากความว่างเปล่าในระยะไกลผู้คนนับไม่ถ้วนมองไปข้างหน้าและไม่ได้คิดถึงเย่ฟู่เทียนอีกต่อไป หอสังเกตการหวังเซินเปิดอยู่มันเป็นโอกาสที่หายากมากเขาสงสัยว่าใครจะสามารถจับมันได้ กองกำลังต่างๆก้าวไปข้างหน้าและก้าวเข้าสู่ค่ายกลขานั้น เย่ฟู่เทียนรับรู้ถึงค่ายกลคาถาซึ่งก่อตัวเป็นพื้นที่ของตัวเองมันวิเศษมากและบุคคลระดับปรมาจารย์ได้สร้างค่ายกลขานี้ขึ้นอย่างแน่นอน เข้าไปจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุพูดกับเย่ฟู่เทียนและเขาก็พยักหน้าคนกลุ่มหนึ่งก้าวไปข้างหน้าและเดินไปด้านหน้าจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุไทยและอีกหลายคนเฝ้ามองจากภายนอกไม่เพียงแต่พวกเขาเป็นแบบนั้นแต่กลุ่มต่างๆก็เป็นเช่นนั้นด้วย ถ้าพวกเขาสามารถทำลายค่ายกลคาถานั้นได้พวกเขาจะทำลายมันเมื่อหลายปีก่อนบุคคลชั้นนำหลายคนในรุ่นก่อนได้ฟังคำสอนของจักรพรรดิข้าวฟ่างคราวนี้คนที่มาเป็นคนรุ่นน้องของฝ่ายของตนและเป็นคนที่มั่นใจมากที่สุดที่จะบุกทะลวง เนื่องจากจำนวนสถานที่จำกัดพวกเขาจึงเลือกเฉพาะเหรินหวงที่มีแนวโน้มและทรงพลังที่สุดเท่านั้นที่จะเข้ามาในแต่ละปี เมื่อเย่ฟู่เทียนก้าวออกมาจากมันเขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปค่ายกลแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะหลอมรวมอาณาจักรมายานีไม่ใช่โลกที่เขาเคยเห็นมาก่อนอีกต่อไปแต่เป็นโลกในจินตนาการโดยสิ้นเชิง บริเวณนี้กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตมีอาคารและยอดเขามากมายเมื่อเพ่งมองไกลออกไปณจุดที่ไกลที่สุดในสายตาของเขามีเพียงเขาเท่านั้นที่มองเห็นประตูสวรรค์ราวกับประตูที่นำไปสู่หอสังเกตการหวังเซิน ดวงตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันด้วยการสัมผัสของสีปีศาจในขณะที่เขาพยายามมองผ่านภาพลวงตาเขาสามารถเห็นได้ว่าสิ่งปลูกสร้างที่นี่และสวรรค์และโลกนี้สร้างขึ้นจากพลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ แต่เขาไม่สามารถมองทะลุได้อย่างสมบูรณ์เขามองเห็นแต่ไม่สามารถออกไปได้และยังติดอยู่ในค่ายกลคาถา เจตจำนงที่มองไม่เห็นอาจปรากฏในสวรรค์และโลกดูเหมือนว่ากระแสลมเต่านับไม่ถ้วนไหลเข้าและตกลงมาบนร่างกายยอของพวกเขาทำให้พวกเขาทั้งหมดมีแรงกดขี่ที่มองไม่เห็น ระวังจะมีใครมาโจมตีมันคือผู้ฝึกตนของหอสังเกตการหวังเซินหลินชิวสั่งเย่ฟู่เทียนว่านอกจากนี้เราต้องระวังผู้ฝึกตนของพลังอื่นด้วย เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขาคงรู้ไอบางอย่างก่อนที่จะมาเพื่อเข้าสู่หอสังเกตการหวังเซินเขาต้องเดินผ่านค่ายกลผู้พิทักษ์นี้และในตารางนี้จะมีผู้ฝึกตนของหอสังเกตการหวังเซินโจมตีพวกเขาพวกเขาอยู่ในความสว่างและอีกด้านหนึ่งอายุในความมืด กลุ่มคนกระจายออกไปเป็นกลุ่มไม่ยืนอยู่ด้วยกันทางด้านของเย่ฟู่เทียนมีเซียชิงหยวนเป่ยกงซอโซ่วาแหวนงองูไปมู่และจีเฟิงโดยธรรมชาติแล้วจีเฟิงนั้นแข็งแกร่งที่สุด ตูม ในขณะนี้มีใครบางคนเร็วมากและกลายเป็นสายฟ้าในขณะที่เขาพยายามจะทะลุผ่านอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามมีมือยักษ์ฟาดลงมาจากท้องฟ้าในทันใดดูเหมือนว่าลงมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ มือสีทองขนาดยักษ์ปกคลุมส่วนหนึ่งของท้องฟ้าและซ่อนดวงอาทิตย์มีอักษรรูนมากมายบนมือยักษ์ที่ไม่อาจล่วงรู้ได้ซึ่งกระแทกลงมา การล่าถอยของผู้ฝึกตนถูกปิดกั้นด้วยเจตจำนงอันแข็งแกร่งวงล้อศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่จึงประทุร่างกายของเขาพุ่งทะลุช่องว่างโดยตรงและพุ่งเข้าหาท้องฟ้าเหนือศีรษะ บูม เสียงดังออกมาในขณะที่คนที่พุ่งเข้ามาอยู่แถวหน้าของผู้ฝึกตนถูกกระแทกลงบนพื้นโดยตรงด้วยฝ่ามืออันยิ่งใหญ่ร่างกายของเขาว่าแหว่งและแคลขูดน่าสังเวชมากวินาทีถัดมามีมือสีทองปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าจับเขาโดยตระงอแล้วพาเขาออกไป เมื่อเห็นฉากนี้ผู้ฝึกตนที่มีอำนาจต่างๆก็ระมัดระวังผู้ฝึกตนหอสังเกตการหวังเซินนั้นทรงพลังมากผู้ที่สามารถเข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินได้น่าจะมีความสามารถมากกว่าพวกเขาส่วนใหญ่การฝ่าล้อมนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ขณะที่พวกเขากำลังพยายามเจาะผ่านค่ายกลนอกหอสังเกตการหวังเซินร่างใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นรัศมีของคนเหล่านี้น่ากลัวและหลายคนจำพวกเขาได้พวกเขาคือเหรินหวงของดินแดนทางเหนือที่ลงมายังพระราชวังยุทธสวรรค์ในวันนั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยเห็นคนไม่กี่คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มในพระราชวังยุทธสวรรค์มาก่อน อย่างไรก็ตามเพียงแค่มองแวบเดียวผู้คนก็รู้ว่าคนเหล่านี้มาจากไหน The Legend of Futian ตอนที่ 1972 การเผชิญหน้าระหว่างอวกาศ หลังจากที่หอสังเกตการหวังเซินกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชั้นนำในแคว้นตงเสี่ยวจักรพรรดิข้าวฟ่างก็เริ่มสั่งสอนที่นี่หลายปีที่ผ่านมาบุคคลและผู้ยิ่งใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนได้เข้ามาในหอสังเกตการหวังเซินเพื่อฝึกฝน ในเวลานี้บนอาคารแห่งหนึ่งในหอสังเกตการหวังเซินมีเหรินหวงจำนวนมากยืนอยู่แต่ละคนก็ปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่แตกต่างกันกระจัดกระจายอย่างมาก ดวงตาของพวกเขากำลังมองไปที่เวทมนต์ที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาในขณะนี้ซึ่งซ่อนสวรรค์และโลกภายในโลกอวกาศในหอสังเกตการหวังเซินพวกเขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน ภายในโลกอวกาศในค่ายกลขาและเหรินหวงจำนวนมากได้ปล่อยรัศมีอันทรงพลังของวิธีการที่ยอดเยี่ยมโจมตีเข้าสู่โลกอวกาศเป็นครั้งคราว ครั้งนี้ข้าไม่รู้ว่ามีคนที่ทรงพลังมาที่หอสังเกตการหวังเซินเพื่อแสวงหาเส้นทางหรือไม่เหรินหวงยิ้มและกล่าวขณะที่เขาพูดเขายกมือและโจมตีเจดีย์ขนาดใหญ่ลงมาโดยตรงที่ค่ายกลและโจมตีเหรินหวงของอาณาจักรเดนียวกันกับเขา ค่ายกลขานี้เป็นการทดสอบพลังการต่อสู้สำหรับผู้ที่แสวงหาเส้นทางพวกเขาจะเลือกคนในอาณาจักรเดียวกันเพื่อโจมตี แน่นอนว่านี่ไม่ใช่กฎหากพวกเขาพบกับผู้มีอำนาจผู้คนในระดับที่สูงกว่าก็จะโจมตีตามที่พวกเขาต้องการแต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของหอสังเกตการวังเซินจะเห็นในสายตาของพวกเขาว่าใครแข็งแกร่งและใครอ่อนแอพวกเขาสามารถคัดเลือกได้ในการต่อสู้กฎ พวกเขาสามารถเข้าสู่ค่ายกลคาถาเพื่อโจมตีแต่แน่นอนว่าโดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะไม่ทำเช่นนั้นเว้นแต่พวกเขาจะพบคนที่สนใจพวกเขามาก ในตำแหน่งด้านหน้าที่พื้นที่ด้านล่างของหอสังเกตการหวังเซินชายชราผู้เป็นอมตะนั่งเงียบๆอยู่ที่แน่นอนโดยมีผู้แข็งแกร่งหลายคนยืนอยู่ข้างเขาในทิศทางซ้ายและขวาเขากวาดสายตามองไปข้างหน้าแล้วพูดว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ ชายชรามองเข้าไปในระยะไกลนอกเหนือจากการสร้างคาถาด้านนอกของหอสังเกตการหวังเซินกลุ่มคนที่มีอำนาจก็ปรากฏตัวขึ้นที่นั่นพวกเขารู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นใครพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจจากดินแดนทางเหนือนำโดยราชวงศ์โบราณของอาณาจักรหยาน ไม่ต้องรบกวนชายชราตอบ ใช่คนข้างๆเขาพยักหน้าพวกเขาต้องการดูว่าราชวงศ์โบราณของอาณาจักรหยานต้องการทำอะไรโดยนำผู้แข็งแกร่งจากดินแดนทางเหนือ ตอนนี้พวกเขาแค่ต้องรอและดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าอย่างไรราชวงศ์โบราณของอาณาจักรหยานจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าปรมาจารย์ของราชวงศ์โบราณของอาณาจักรหยานไม่มาใครสามารถส่งผลกระทบต่อหอสังเกตการหวังเซินกับจักรพรรดิข้าวฟ่างรอบๆตัว ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าอีกฝ่ายมาถึงแล้วหอสังเกตการหวังเซินไม่ได้ดำเนินการใดๆแต่ปล่อยให้ธรรมชาติดำเนินไปตามเส้นทางของมัน หากพวกเขาต้องการทำลายค่ายกลคาถาหอสังเกตการหวังเซินก็ไม่รังเกียจพวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อดูว่าเหรินหวงจากดินแดนทางเหนือแข็งแกร่งเพียงใด มีสองโลกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงภายในค่ายกลคาถาและภายนอกในขณะนี้เต๋าโจมตีอย่างต่อเนื่องหลังค่ายกลคาถาคนที่แข็งแกร่งจำนวนมากถูกโจมตีจากนอกค่ายกลคาราวกับว่าพวกเขาถูกโจมตีจากฟากฟ้าอย่างกระทันหัน จักรพรรดิมนุษย์ทุกคนที่เข้ามาพยายามอย่างเต็มที่ไม่กล้าที่จะประมาทแม้แต่น้อยเหรินหวงจำนวนมากล้มลงจากการโจมตีกระทันหันและถูกกำเนาไปพวกเขาอาจถูกโยนออกจากค่ายกลขาและสูญเสียสิทธิ์ในการเข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินเพื่อแสวงหาเต๋า ไม่สนใจว่าพวกเขาจะเข้าไปในหอสังเกตการหวังเซินเพื่อฝึกฝนได้หรือไม่การถูกโยนทิ้งแบบนั้นเป็นสิ่งที่น่าละอายสำหรับพวกเขา เย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะโชคดีเล็กน้อยตั้งแต่เขาก้าวเข้าไปในค่ายกลเขาก็ไม่เคยถูกโจมตีเลยใกล้เขาหลินชิวและเซียชิงหยวนถูกโจมตีในระดับต่างๆเขาพบว่าพลังของการโจมตีเต๋าเหล่านั้นและขอบเขตของผู้คนภายในนั้นตรงกันหมายความว่าอีกฝ่ายควบคุมการโจมตีของพวกเขาและจะไม่โจมตีแบบสุ่มมิฉะนั้นถ้ายอดคนของหอสังเกตการหวังเซินโจมตีจะมีสักกี่คนที่สามารถต้านทานมันได้ หลังจากที่เย่ฟู่เทียนก้าวไปข้างหน้าอย่างผ่อนคลายเจตจำนงอันทรงพลังก็อาจล็อกเขาไว้ในเวลาต่อมาดาบแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายอย่างยิ่งก็ตกลงมาจากฟากฟ้ามันทะลุผ่านความว่างเปล่าโดยตรงและทิ้งรังสีขององค์แสงไว้ในพื้นที่จากบนลงล่างใบมีดแห่งแสงได้กลืนเย่ฟู่เทียนทันที เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้การโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีระดับ 4 ของขั้นเหรินหวงและความแข็งแกร่งของการโจมตีเป็นหนึ่งในการโจมตีที่แข็งแกร่งกว่าในระดับที่ 4 ของขั้นเหรินหวง เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองตรงไปดาบแห่งแสงที่ส่องลงมาดวงตาคู่ลึกของเขาเจิดจ้าราวกับดวงดาวที่สงบนิ่งอย่างยิ่งแม้ว่าจะเป็นผู้ฝึกตนของหอสังเกตการหวังเซินมันคงเป็นเรื่องยากที่จะค้นหาการดำรงอยู่ของระดับเดียวกันที่อาจคุกคามเขาได้ ตูม เย่ฟู่เทียนยืนนิ่งไม่ขยับดังแสงแก่แสงสิทธิ์พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาโดยตรงพุ่งขึ้นไปต้านกระแสร่างกายของเขาเฉียบคมราวกับดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่ผ่าท้องฟ้า ดาบแสงพุ่งผ่านและดาบแสงที่พุ่งเข้าหาเขาถูกฉีกเป็นชิ้นชิ้นเต๋าถูกทำลายดาบศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งเข้าหาเขาถูกทำลายโดยตรงใบมีดแสงที่เหลืออยู่คือใบมีดแสงที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเย่ฟู่เทียน เขาก้าวไปหนึ่งก้าวและเดินหน้าต่อไปราวกับว่าดาบแห่งแสงนี้ไม่ได้ขัดขวางเขาเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามเมื่อเขาก้าวไปท้องฟ้าก็เบ่งบานเป็นหมอกที่สวยงามเมื่อเงยหน้าขึ้นมองเขาเห็นดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนที่มาจากฟากฟ้าส่งเสียงดังกึกก้องอยู่ในท้องฟ้าดาบแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากส่องลงมาทำให้พื้นที่ที่เขาอยู่กลายเป็นพื้นที่สำหรับนักดาบที่แข็งแกร่งมาก เห็นได้ชัดว่าเหรินหวงที่โจมตีเขานอกค่ายกลคาถาได้เพิ่มการโจมตีของเขาและดาบที่ยิงไปทางเย่ฟู่เทียนก็หักได้ง่ายดังนั้นมันคงจะน่าอับอายเล็กน้อยสำหรับผู้ที่ฝึกฝนในหอสังเกตการหวังเซิน คราวนี้ออร่าของวิชาดาบมีพลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตูมดาบแห่งแสงพุ่งลงมาดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนในความว่างเปล่ากลายเป็นสายธารแห่งศาสตร์ดาบตกลงมาจากท้องฟ้า ดาบแต่ละเล่มกลายเป็นลำแสงดาศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากที่โจมตีในเวลาเดียวกันดูเหมือนจะกลายเป็นค่ายกระดาบที่น่าสะพรึงกลัวเหมือนกับฟนาดาบของดาบในตอนนี้มันเหมือนกับว่าโลกของเย่ฟู่เทียนมีเพียงใบมีดแสงและถูกฝังโดยม่านดาบดาวตก ดาบเป็นเหมือนสายฝนไหลท่วมร่างกายของเย่ฟู่เทียน เสื้อผ้าสีขาวของเย่ฟู่เทียนกระพือและผมสีเงินของเขาก็ปลิวไปเขายังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆขณะที่ร่างกายของเขายังคงไม่ขยับเลยสักนิด ออร่าของนักดาบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าพลีบานออกมาจากร่างกายของเขาดาบกว่า 10,000 เล่มเปล่งเสียงออกมาราวกับเจตจำนงดาบอันไร้ขอบเขตเกิดขึ้นรอบตัวเขาทำให้เกิดเสียงสะท้อนอันทรงพลังพวกเขาสร้างพายุปราณดาบที่น่าสะพรึงกลัวที่หมุนรอบร่างกายของเขา ฝนดาบตกลงมาและเข้าสู่พายุปราณดาบที่อยู่รอบๆตัวเขาโดยตรงและถูกกวาดเข้าไปในนั้นโดยตรงราวกับว่ามันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพายุวิชาดาบโดยตรงซึ่งสะท้อนอยู่ที่นี่และกลายเป็นดาบของเขา พายุรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและพายุที่น่าสะพรึงกลัวทำให้พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยพลังทำลายล้างที่ทำให้หายใจไม่ออก หลายคนเหลือบมองไปยังทิศทางที่เย่ฟู่เทียนอยู่และผู้คนภายนอกก็สามารถเห็นฉากภายในค่ายกลขาพวกเขาแอบบอกว่าความแข็งแกร่งของเย่ฟู่เทียนนี้แข็งแกร่งมากไม่น่าแปลกใจที่เขาหยิ่งผยอง นักดาบผู้ทรงพลังในการฝึกฝนในหอสังเกตการหวังเซินได้ปลดปล่อยพลังการทำลายล้างของวิชาดาบของพวกเขาแต่ทักษะการใช้ดาบนั้นหลอมรวมโดยตรงและดูดเข้าไปในพายุปราณดาบของเขาในขณะที่เขาระงับความชำนาญในการใช้ดาบของคู่ต่อสู้ นี่หมายความว่าทักษะดาบของเย่ฟู่เทียนไม่ได้ต่ำกว่าคู่ต่อสู้ของเขาอย่างไรก็ตามเนื่องจากคู่ต่อสู้ของเขาโจมตีเข้าสู่ค่ายกลขาผ่านอากาศจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าเย่ฟู่เทียนแข็งแกร่งกว่า แต่ถึงกระนั้นคนส่วนใหญ่ที่เข้าสู่ค่ายไกลกลาเป็นผู้ต่อต้านแบบป้องกันและมีเหรินหวงเพียงไม่กี่ตัวเช่นเย่ฟู่เทียนที่สามารถปราบปรามการโจมตีเต๋าของคู่ต่อสู้ได้โดยตรง นอกค่ายกลคาถาการจ้องของเหรินหวงที่เชี่ยวชาญดาบเจาะผ่านช่องว่างและมองไปที่เย่ฟู่เทียนภายในค่ายกลขา เมื่อเย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองรูปปลักนี้ทำให้เขามีภาพลวงตาราวกับว่ากำลังมองเขาผ่านค่ายกลคาถาวงตาที่ไม่แยแสเหล่านั้นเปล่งประกายด้วยสัมผัสของความมั่นใจในตนเองอย่างแรงกล้าและเขาไม่เคยโจมตีพวกเขาอย่างจริงจัง เหรินหวงมีเจตจำนงดาบล้อมรอบร่างกายของเขาขณะที่เขาก้าวออกไปดูเหมือนว่าเขาจะกลายร่างเป็นดาบ เรามีคนขัดจังหวะพูดว่าเจ้าต้องการที่จะเข้าสู่ค่ายกลคาถาเร็วๆนี้หรือไม่ คนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งข้าจะไปสู้กับเขาเหรินหวงวิชาดาบกล่าว น่าสนใจมีคนทำให้เจ้าไม่สามารถต้านทานและต้องการเข้าสู่ค่ายกลเวทอย่างรวดเร็วเหรินหวงยิ้มและกล่าวว่าดาบของเจ้าดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก เหรินหวงวิชาดาบเงยหน้าขึ้นและกวาดสายตามองไปยังสหายของเขาเขายิ้มขณะตอบว่าทำไมเจ้าไม่ลองล่ะ แน่นอนเขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนซึ่งอยู่ในค่ายกลขาผู้ฝึกตนวิชาดาบใช่ไหม แสงแห่งวงล้อศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ส่องบนร่างกายของเขาภาพลวงตาของเทพสงครามที่สูงส่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ยกแขนของเขาขึ้นและพุ่งออกไปด้านล่างโดยตรง ในชั่วพริบตามือขนาดใหญ่ก็เคลื่อนไปที่ค่ายกลการสะกดและมีคำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเหนือมือใหญ่นี้ปรับปรามมันอ่าน ทันทีที่คำเข้าสู่ค่ายกลพายุดาบรอบรอบฟู่เทียนก็หยุดลงคำขนาดใหญ่ตกลงปกคลุมท้องฟ้าขณะที่เต่าล้อมรอบทั้งหมดถูกระงับราวกับว่าพื้นที่ที่เขาอยู่และพลังทั้งหมดที่อยู่ในนั้นจะถูกระงับพื้นที่นี้เริ่มหนักขึ้นกว่าเดิม บูมคาถากระทบร่างกายของเย่ฟู่เทียนขณะที่ออร่าของดาบถูกระงับและถูกทำลาย ความปรารถนาของดาบที่อยู่รอบๆเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะถูกระงับโดยรัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เขากวาดสายตาไปทางรูนจากนั้นยกมือขึ้นและชี้ไปที่ท้องฟ้า พายุวิชาดาบกลายเป็นพายุไซโคลนที่น่าสะพรึงกลัวและดาบหมื่นเล่มคำรามพร้อมกันกลายเป็นดาบเล่มเดียวพุ่งขึ้นนอไปต้านกระแสดาบเล่มหนึ่งถือกำเนิดขึ้นและกฎ10,000 ข้อถูกทำลาย ปังด้วยเสียงดังคาถาถูกทำลายโดยตรงภายใต้ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายพุ่งขึ้นตรงไปยังค่ายกลขาที่อยู่ด้านบนและชี้ตรงไปที่เรือนห่วงของหอสังเกตการหวังเซินนอกค่ายกลขา อย่างไรก็ตามค่ายกลคานี้ไม่สามารถย้อนกลับได้และดาบของเขาไม่สามารถออกไปได้ช่างเย่อหยิ่งนักภายนอกวิชาดาบเหรินหวงมองไปที่ดวงตาของเย่ฟู่เทียนและดาบเขายิ้มมองไปที่เหรินหวงที่โจมตีและพูดว่า อย่างไรการโจมตีของเจ้าดูเหมือนจะไม่ดีเหรินหวงสูดอากาศเย็นและมองไปที่เย่ฟู่เทียนภายในค่ายกลคาถาผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆเขาสามารถทำลายการโจมตีเตาของพวกเขาได้โดยตรงและดูเหมือนว่าการเอาชนะเขาผ่านค่ายกลขาจะยากหน่อยเว้นแต่พวกเขาจะเข้าสู่ค่ายกลเวทเป็นการส่วนตัว